ปัญหาน้องสาวหลวม น้องสาวมีลมออก น้องสาวไม่ฟิตไม่กระชับ ไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงที่อายุเยอะเท่านั้นนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ ผู้หญิงที่ผ่านการคลอดบุตรนะคะ โดยธรรมชาติ เพราะว่าเด็กจะออกผ่าน ช่องคลอดก็ทำให้กล้ามเนื้อภายในช่องคลอด อุ้งเชิงกรานนะคะ เสื่อมโทรมหย่อนยานได้นะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายที่มีปัญหาเรื่องนี้และรู้สึกถึงความไม่มั่นใจนะคะ ที่จะทำให้ความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของอั้นฉี่ไม่อยู่นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้วันนี้แอนแนะนำเลยค่ะ สมุนไพรแบรนด์เชวาตัวนี้เลยนะคะ เชวานะคะจะเป็นตัวช่วยดูแลฟื้นฟูระบบภายในของผู้หญิง คุณผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของความ ไม่ฟิตไม่กระชับ ความหลวมความหย่อนยานภายในช่องคลอดนะคะ ทานเพียงวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นค่ะ 1 ซองทานได้ถึง 12 วัน 1 ซอง 299 บาทสำหรับคุณผู้หญิงท่านไหนนะคะ ที่รับโปรโมชั่นเซตเดือนของเรานะคะ ทานได้ถึง 36 วันเลยทีเดียว 1 ซองทานได้ 12 วันนะคะ โปรโมชั่นเซตเดือนทานได้ถึง 36 วันนะคะ เพียง 850 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนค่ะ เชว่านะคะ